กับการประชุมของศบคชุดใหญ่ว่าจะมีการปรับมาตรการมีการผ่อนคลายมาตรการรวมไปถึงเรื่องของมาตรการเคอร์ฟิวนะครับที่ก็รอลุ้นกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาล่าสุดวันนี้ก็เป็นมติออกมาแล้วนะครับ ปรับเวลาลดเวลามาตรการเคอร์ฟิวเนี่ยเป็นเวลาห้าทุ่มถึงตีสามแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้ก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานต่างๆไปเตรียมความพร้อมเพื่อเดินหน้าเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ การประชุมศบคชุดใหญ่วันนี้ครับมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.ศบคเป็นประธานนะครับก็มีมติปรับลดเวลาการห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนหรือว่าเคอร์ฟิวครับจากเดิมเนี่ยก็คือสี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับก็ปรับใหม่ครับเวลาใหม่เป็นห้าทุ่มถึงตีสาม และในวันนี้ครับในที่ประชุมก็ยังได้เห็นชอบเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบไม่ต้องกักตัวจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำด้วยนะครับโดยเรื่องนี้ท่านนายกได้ยืนยันบอกว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ในขณะนี้ไปจัดเตรียมมาตรการต่างๆให้พร้อมก่อนที่จะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็จะถือว่าเป็นดีเดย์เป็นคิกออฟเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศครับ
สิ่งที่ผมจะประกาศตรงนี้ก็คือว่า วันนี้ ผมพวกเรา ก็อยากจะร่วมมือกันขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับว่าเรื่องนี้อย่างน้อยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ช่วยให้คนในหลายๆภาคส่วนในประเทศไทย น่าจะเริ่มกลับมาทำมาหากินและเริ่มตั้งตัวได้ดีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องมีความพยายามในการดึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นให้สอดคล้องกับศักยภาพของประเทศไทย และดำเนินการในช่วงเวลาที่เหมาะสมเช่นเดียวกับที่หลายประเทศก็กำลังพิจารณาอยู่เช่นกันนะครับ
หลังจากที่ท่านนายกพร้อมด้วยผู้บริหารของศบคได้แถลงถึงผลการประชุมไปแล้วนะครับก็มีการเพิ่มเติมรายละเอียดโดยการแถลงของโฆษกศบคครับคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะครับคุณหมอระบุว่าในที่ประชุมวันนี้เนี่ยก็รับทราบถึงแนวทางแล้วก็การเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องของการเปิดประเทศแต่ว่ายังไม่ได้มีการเคาะในรายละเอียดเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวเพราะว่าต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยกลับไปทำแผนมาโดยเฉพาะเกณฑ์การรับนักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆแบบไม่กักตัวเนี่ยนะครับแล้วก็จำนวนประเทศที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวจะต้องรอพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยจะเป็นสปกสบคจะเป็นผู้พิจารณามาตรการต่างๆออกมา นอกจากนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่มีการเปรียบเทียบ เรื่องของประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำที่มีการจัด โดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศเนี่ยนะครับ เป็นว่าวันนี้ในที่ประชุมศบคมีคำสั่งให้ยกเลิกการจัดอันดับเดิมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการจัด กลุ่มประเทศออกมาใหม่หลังจากนี้เพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวจะมีความชัดเจนในช่วงวันสองวันนี้นะครับส่วนในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการขยายพื้นที่รับนักท่องเที่ยวครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายนก็จะมีพื้นที่นำร่องเพื่อรับนักท่องเที่ยวเนี่ยสิบเจ็ดจังหวัดนะครับที่จะมีเพิ่มเติมมาก็อย่างเช่นกรุงเทพมหานครพังงานะครับพื้นที่หัวหินของประจวบแล้วก็ชะอำของเพชรบุรีส่วนธันวาคมก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็นสามสิบสามจังหวัดก็จะมีเชียงรายมีแม่ฮ่องสอนมีแพร่นะครับที่จะเข้ามาเพิ่มเติมซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นพื้นที่นำร่องสำหรับเมืองท่องเที่ยว ส่วนรายละเอียดการรับนักท่องเที่ยวก็อาจจะมีการปรับเกณฑ์กันเล็กน้อยครับซึ่งที่ประชุมศบคก็ให้หน่วยงานไปจัดเตรียมแผนอีกครั้งก็อย่างที่ว่านะครับเดี๋ยวหลังจากนี้วันสองวันก็เดี๋ยวจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของการปรับโซนพื้นที่ครับวันนี้ก็มีความชัดเจนนะครับว่ามีการกำหนดเกณฑ์ว่าหากพื้นที่ใดที่มีผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยรายต่อวันก็กำหนดให้เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดถ้าหากว่าติดเชื้อในหนึ่งสัปดาห์ไม่เกินห้าสิบรายก็จะปรับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็รองลงมาก็คือติดเชื้อต่ำกว่าสิบรายต่อสัปดาห์ก็จะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงและก็ไม่มีผู้ป่วยอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเรื่องของตัวเลขรายจังหวัดที่จะมีการประกาศเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศอย่างเป็นทางการวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับแต่ว่าจากการแถลงของศบควันนี้ก็คือพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยจะลดลงมาเหลือยี่สิบสามจังหวัดจากเดิมยี่สิบเก้าจังหวัด พื้นที่สีแดงก็จะเหลือสามสิบจังหวัดจากสามสิบเจ็ดจังหวัด ส่วนพื้นที่สีส้มเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มเป็นยี่สิบสี่จังหวัดจากเดิมมีอยู่สิบเอ็ดจังหวัดส่วนสีอื่นๆสีเหลืองและสีเขียวยังคงเป็นศูนย์นะครับนอกจากนี้ภาพรวมก็ยังมีการผ่อนปลนกิจกรรมกิจการต่างๆที่สอดคล้องกับการท่องเที่ยวการจัดงานพิธีต่างๆที่จะเกิดขึ้นมากในช่วงปลายปีนี้แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมที่ต้องมีการรวมกลุ่มนะครับก็มีการผ่อนคลายมาตรการกันเพิ่มเติมขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการจัดหายาโมโนพิราเวียครับตามข้อเสนอของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการอนุมัติใช้งบประมาณจากงบกลางวงเงินห้าร้อยล้านบาทในการจัดซื้อตามแผนที่มีการเสนอเข้ามานะครับ